สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องคือ บ่าวยันสิมาสรุปนะครับ สรุปเรื่องการเลี้ยงด้วงนะครับ ว่าผลดีผลเสียจั่งใดนะครับ มีผลดีก็ต้องมีผลที่บ่ดีนะครับ ผลเสียแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่น้องก็ขอกราบบุญขอบคุณนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอให้มีพี่น้องนะครับ มีอยู่ดีมีสุขนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ FC บ่าวยันเบิ่งหลายเบิ่งหลายบ่ว่ากันนะครับ แล้วขอให้พี่น้องเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งนะครับ ขอบคุณขอบบุญหลายๆ นะครับ ขอให้พี่น้องร่ำรวยนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ เดี๋ยว <coughs> เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ พี่น้อง คือไปติดตามกันเลยนะครับ ว่าส่วนดี ผลดีผลเสียเป็นจั่งใดนะครับ เอา บ่าวยันสิเว้าเอาผลดีก็คลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนก็บอกไปแล้วเนาะพี่น้อง คือสามารถต่อยอดได้นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ คือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาผลเสียก่อนนะครับ ผลเสียก็มีนะครับ หนึ่งนะครับ พี่น้องเลี้ยงแล้ว มันน่ารักนะครับ ดุกดิกดุกดิกนะ พี่น้องสิกล้ากินเขาบ่นะครับ มันสิเป็น มันน่ารักนะครับ พี่น้อง คือดุกดิกดุกดิก แต่ไม่ใช่น่ากลัว เป็น
กะละมังหนึ่งเนาะ
ดุกดิกดุกดิกนะครับ คือ
เดี๋ยว
นี่ละก่อนพี่น้องที่จะไปลงทุนเลี้ยงนะครับ
สั่งเบิ่ง
พี่น้องกล้าขายเขาบ่ กล้ากินเขาบ่นะครับ
ที่สั่งเบิ่งเนาะว่าสิได้
คือการขายก็มันก็มีหลายขายหลายแบบนะครับ คือตอนนั้นเราอย่าฟ้าวคิดว่าเราจะขายจั่งใดนะครับ ตลาดนะ แต่ว่าบ่าวยันคอนเฟิร์มว่าตลาดมีแน่นอน เพราะว่าโซเชียลเรานะครับ โพสต์ขาย ขายแบบสด หรือขายแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มีหลากหลายอย่าง สองนะครับ คือกินนะครับ มีกลิ่นเล็กน้อยนะครับ บ่าวยันขอแนะนำนะครับ แนะนำมีกลิ่นนะครับ สำหรับห้องเช่า หรือไอ้อันนี้นะครับ คือจะมีกลิ่นจักหน่อยนะครับ กินหัวอาหาร กินอาหารของเขานะครับ จะมีประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็น่าสนใจคือเก่าเนาะนะครับ ผลเสียนะครับ ก็คือประมาณนี้ครับ มีอยู่สักสองสามอย่างนะครับ มาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งว่าผลดีนะครับ มีหยังแหน่นะครับ หนึ่ง อันดับแรกก็คอนเฟิร์มว่าต่อยอดได้นะครับ คือแค่ ห้าคู่นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ห้าคู่สามารถต่อยอดได้สามกะละมังนะครับ สามกะละมัง ภายในกะละมังหนึ่งนะครับ ก็ตีเฉลี่ยแล้วประมาณ 8 ขีดถึงโลนะครับ ก็คือเฮาได้ประมาณเกือบ 3 โลนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดได้นะครับ ได้ดีหรือบ่ได้ดีนะครับ อันนี้สามารถต่อได้นะครับ ผลดีนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ คือเศษอาหารนะครับ อาหารที่เหลือจากของเขานั่นนะครับพี่น้อง คือที่เฮาจะถิ่มนั่นเป็นของดีชนิดหนึ่งเลยพี่น้อง คือเอาไปเฮ็ดทำปุ๋ยนะครับ แต่พี่น้องอย่าเอาไปใส่เลยนะครับ คือเฮ็ดให้เป็นปุ๋ยก่อนนะครับ คืออาจจะตากแดดหรืออิหยังนะครับ หาวิธีเอานะครับ ตัวนั้นบ่ได้ถิ่มนะครับ บ่ได้ถิ่มจักอย่างนะครับ คือเศษอาหารขี้ของเขานะครับ เอาไปทำเป็นปุ๋ย สุดยอดนะครับ นี่ก็ 200 เห็นบ่พี่น้อง กะละมังนี่ก็ 200 คือไอ้แม่พันธุ์น่ะบ่
อ๋อ แม่พันธุ์น่ะ
แม่พันธุ์ห้าตัว อะไรลูก กะละมังนี่ 200
คุณทำอะไรเนาะ
จับอะ หิว หิว กูดูก็จับด้วย
ครับ
หิว
หิว
นี่คือแม่พันธุ์ที่วางไว้นะครับ ห้าคู่ สิได้ประมาณ
จับได้
200 โตนะครับ แต่บ่ทันได้ชั่งเบิ่งพี่น้องว่ามันจะได้จักโล ที่เพิ่นผู้สำเร็จนะพี่น้อง บางคนก็ได้ 8 ขีดหรือโล หรือโลกว่านะครับ อยู่ในเกณฑ์ สะออนบ่ โอ้ย คือด้วงครับ คือด้วง คืออิหยังวะ อันจอมปลวกไหม พญาปลวก เดี๋ยวพี่น้องรอเบิ่งนะครับว่ามันจะได้จักโลหรือพอโลบ่นะครับ เดี๋ยวมีการชั่งเบิ่ง พี่น้องลองเอาไปเลี้ยงเบิ่ง มันสามารถต่อยอดได้เด้พี่น้องเด้อ ลองเบิ่งนะครับ มันว่างงาน
ร้อนครับ ไปกินน้ำแล้ว ไปกินน้ำแล้ว
น้องตัวซ้อนนะครับ นี่กะละมังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิ
หัวร้อนนะหนู
เดี๋ยวสิชั่งเบิ่งนะครับ
กินยาไหม ยาพาราอยู่ไหน
คือกินยาพาราไป
ได้
กระดิกกระดิก
เดี๋ยวสิชั่งเบิ่งนะครับ ว่าสิได้จักโล นี่ครับพี่น้อง มาชั่งเบิ่งนะครับ ว่ามันจะได้กี่โล ได้กี่โลการ์ตูน
1 โล
ลุ้นกันครับ ปัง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  แตวแววแววแวว ไม่ถึงนะครับ สรุปว่าได้อยู่ 8 ขีดนะครับพี่น้อง บ่ถึงโลนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ถือว่าสุดยอดอยู่เด้เนาะ การ 8 ขีดนะครับ นี่คือผลผลิตนะครับ ได้กะละมังหนึ่งนะครับ เก็บผสมกันหลายรุ่น ก็น่าจะได้โล ได้โล สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ที่ขอบคุณขอบคุณนะครับ ที่พี่น้องเข้ามาชมมาติดตามนะครับ แต่คลิปต่อไปนะครับ คือคลิปนี้คือมีผลดีผลบ่ดีนะครับ ก็ปะปนกันไปนะครับ เรียกให้พี่น้องคิดเบิ่งนะครับ ก่อนที่จะเอามาเลี้ยง ก็คือประมาณนี้นะครับ ความน่ารักความของเขานะครับ ก็คืออาหารของเฮานะครับ คืออาหารมนุษย์นะครับ คนคิดนะครับ พี่น้องคิดเบิ่งนะครับ ก็ถือว่าต่อยอดได้นะครับ แต่ว่าเรื่องธรรมชาตินะ มนุษย์ก็ต้องมีอาหารนะครับ แต่ถ้าบ่คิดหลายนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมมาติดตามแต่ต้นจนจบ ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวยันบ่มีหยังหลายนะครับ คลิปต่อไปนะครับพี่น้อง คือกำลังจะเข้าฟักนะครับ คือคลิปต่อไปนะครับ น่าจะจบ EP เรื่องของการเริ่มต้นการเลี้ยงด้วงนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังสิเข้าฟักนะครับ คือทำแล้ว แต่รอผลนะครับ คือทำการเข้าฟักแล้วนะครับ คือ 100 โตว่ามาลุ้นต่อไปนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เกิดพ่อแม่พี่น้องอาจจะสนใจนะครับ บ่าวยันอาจจะแบ่งให้ไปอันนั้นได้นะครับ ไปลองเลี้ยงไป สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ